สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ก็ต้องบอกเลยว่าสงสัยว่าพี่จะข้ามไปโดยที่แบบตัวเองไม่ทราบ แล้วก็มีน้องๆที่ติดตามนะคะ มาแจ้งว่า เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไพ่แปดดาบใบนี้นะคะ คือดังนั้นก็เลยต้องกลับมาบอกเรื่องความหมายต้องย้อนกลับมานิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยสงสัยจะอื่นๆเมาๆเล็กน้อยนะคะ เอาเป็นว่าถ้า ถามบอกว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าได้ไพ่แปดดาบ ถ้าเป็นแปดดาบหัวตั้งนะ โดยประสบการณ์แล้วเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ได้ไพ่ใบนี้ ต้องบอกเลยว่ายังไม่กลับ ยังไม่กลับในตอนช่วงที่ที่ได้ไพ่ใบนี้นะ เหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยมันในความหมายเขาจะใช้คำว่าอดทน ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องอดทนแล้วก็รอคอย ดังนั้นในหน้าไพ่ใบนี้ก็เลยยังไม่ได้เน้นว่าแบบเออเราจะ เราจะได้รับเขากลับเข้ามาในชีวิต ดังนั้นมันกลายเป็นว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องอดทนรอคอยก่อนอย่าเพิ่ง action ทำอะไร คือจริงๆไพ่ใบนี้มันก็ยังไม่ได้บอกว่าแบบเขาจะไม่กลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะพูดในลักษณะตรงที่ว่าช่วงนี้ต้องอดทนกับตัวเองก่อนแบบ action ทำอะไรไปก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะ ส่วนแปดดาบหัวกลับถามว่าเขาจะกลับมาไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับปากเรานะ ถามว่าทำไม คือน้องๆอาจจะเคยเห็นบางคนเนี่ยอยากให้แฟนกลับ แต่ว่าก็อดไม่ได้ที่จะว่าเขาเหมือนกับจะชี้แจงหรือพูด เอ่อในเรื่องตรงที่ว่าเขาทำอะไรผิดบ้าง เขาทำอะไรไม่ดีถูกใจเราบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาจะไม่กลับมาเป็นเพราะว่าปากของเรา ดังนั้นนะคะ แปดดาบหัวตั้ง ต้องบอกว่ามีโอกาสกลับ มีโอกาสกลับ เพียงแต่อดทนนิดนึง ใจเย็นหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรีบง้อตอนนี้ หรือ หรือว่าทำอะไร action อะไรต่างๆ มันอาจจะไม่ให้ผลดี แต่ถ้าหัวกลับปุ๊บเนี่ย เรียกง่ายๆว่าระวังคำพูดเราเลย ถ้ายิ่งเราพูดว่าวิจารณ์เขานั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ โอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราน่ะ มันยิ่งยากขึ้นไปอีก ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเป็นหลักเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆที่แจ้งเข้ามานะว่าครูทำไม่ครบอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจากนี้เริ่มหายมึนละ เริ่มหายมึนหัว เป็นการ บ่งบอกถึงอายุได้เนาะว่าอย่านอนดึก ดังนั้นก็จะเริ่มนอนให้เป็น เขาเรียกว่านอนแต่หัวค่ำ สอนเสร็จนอนเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะ ก็เดี๋ยวพอหายสนิทก็จะลงคลิปรัวๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม trendytarot สวัสดีค่ะ